เรือหลวงมอบให้มา
ฝากแชร์พี่ทิพย์หน่อยเร็ว
เรือ เดินทาง ไปป่วยกันอ่อนเพลีย ที่ต้องนอน หน้าที่ เมียน้อยเมียน้อย สองหญิงหนึ่งชาย
ฝากแชร์พี่ทิพย์ด้วย
กราบสวัสดีกี่คนแล้ว
ฮะ700กว่าคน
ฝากกดติดตามนะคะ ทำอะไรกันนะคะ ดูนะคะทุกคนค่ะ
เออ
เดี๋ยวเราต้องไปสถานที่อื่นกันบ้างนะคะ หยอกนะ ไปหวยอ้อมเลยจ้ะ
เออ
ไปเลยจ้ะน้ำตกนะคะ
เออ
กดไลค์กดแชร์กับพี่หน่อยนะคะทุกคนค่ะ
ความหวานนะนี่ดอก สัญญาณดีไหม
สัญญาณดีค่ะ
ฝากกดแชร์พี่ทิพย์ด้วยน้องไข่มุกลูก เออทุกคนฝากกดแชร์พี่ทิพย์ด้วย นะคะอย่าเพิ่งไปกัน
กดไลค์กดแชร์ในเพจนี้หน่อยจ้า
ฝากแชร์เลยนะคะทุกคนค่ะ เออ
ฝากแชร์อย่าเพิ่งไปกันนะคะ
อย่าเพิ่งไปไหนกันค่ะฝากกดแชร์พี่ทิพย์หน่อยอ่ะ ไว้ แม่อะไรอ่ะ
รถมันตกหลุมไง
โอ้ยดอกกับขีด น้องชาลอฝากแชร์พี่ทิพย์ด้วย FD สมัย แชร์แล้วค่ะไปไหนกันคนละ1ไลค์1แชร์เร็วต้อง600กว่าคนน่ะขอคนละ1แชร์เองนะ
600จ้ะ
เออสัญญาณไม่ดีไงเมื่อกี้อะตอนนั้นน่ะ เออ
อย่าเพิ่งออกไปนะคะเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ดีๆค่ะ
เออ ก็ใส่บิกินี่ไปเลยสิคะแม่ที่จริงอ่ะหนูขับรถตามดีไหมอ่ะ
เออ
เออเอาไหมกลับก่อนแล้วก็หนูขับรถตามกับรถหนูอ่ะ
บอกแล้ว
เออใช่ ใช่ใช่เพราะเมื่อกี้สัญญาณไม่ดีแล้วคนอ่ะออกหมดแบบนี้ก็แล้วกันทุกคนเดี๋ยวพี่ทิพย์ไลฟ์ใหม่นะคะเดี๋ยวพี่ทิพย์จะขับรถตามนะทุกคนนะสวัสดีค่ะ